นมัสการค่ะ ขอเจริญพรญาติโยมค่ะเราอยู่ในรายการคำถามโดนใจนะคะของวัดทรงธรรมกัลยาณีช่วงนี้หลวงแม่ยังอยู่กับหลวงพี่สองรูปธรรมวิลาสินีธรรมสุคนธานิมนต์น้องเนนค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
หลวงแม่คะเอ่อตอนที่หลวงแม่อุปสมบทแล้วอะค่ะ มีการอบรมอะไรบ้างคะ
ค่ะหลวงแม่อุปสมบท สำหรับเราผู้หญิงเนี่ยนะคะเราบวชเป็นสามเณรีก่อนสองปีนะคะแล้วถึงจะได้รับการอุปสมบทอุปสมบทปีสองพันห้าร้อย สี่สิบหก สี่สิบหกนะคะก็ รู้ตัวแล้วว่าโดยพระวินัยเมื่ออุปสมบทแล้วนะจะต้องมีพระอาจารย์ที่เป็นปวัตตินีของเราเนี่ยนะคะสั่งสอนอบรมแต่ตอนนั้นหลวงย่ายังมีชีวิตอยู่หลวงย่าปีนั้นท่านเก้าสิบห้าแล้วนะคะหลวงแม่ก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่กับอุปัชฌาย์ที่ศรีลังกาได้แน่นอน ก็เลยเตรียมการโดยการนิมนต์ท่านนิมนต์ท่านให้ท่านมาเข้าพรรษากับเราให้ท่านมาเข้าพรรษากับเรานี่ในช่วงนั้นนะก็มีภิกษุณีที่เพิ่งบวชช่วงนั้นเป็นช่วงของการบวชภิกษุณีต่างประเทศอื่นๆเขาก็เริ่มบวชกันนะคะแต่เขาไม่มีการฝึกอบรมก็เลยกลายเป็นว่าการที่หลวงแม่นิมนต์อาจารย์มาฝึกอบรมให้หลวงแม่นั่นน่ะเป็นการเปิดพื้นที่ให้ภิกษุณีที่อื่นๆก็มาฝึกอบรมที่วัดเรานะคะเป็นการที่เอ่อเป็นอะไรที่ win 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 situation คือได้ผลทั้งสองฝ่ายเลย ภิกษุณีที่มาร่วมนะคะมีท่านสันตินีซึ่งท่านบวชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อุปสมบทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่ สี่รูปค่ะท่านท่านอุปสมบทกันสี่รูปเป็นคณะเลยนะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วตัวท่านเองนะมารับการอบรมกับเรา อีกรูปหนึ่งชื่อท่านธรรมนันที มาจากเวียดนามก็เช่นเดียวกันค่ะที่เวียดนามออกบวช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ออกบวชทีเดียวเป็นเป็นกลุ่มสี่รูปเหมือนกันนะคะธรรมนันทีก็เท่ากับเป็นตัวแทนนะคะมาอบรมกับเราแล้วก็มีภิกษุณี ที่บวชใหม่เหมือนกันจากศรีลังกาทั้งหมดเป็นหกรูปเท่าที่หลวงแม่จำได้นะคะห้ารูปหรือหกรูปเนี่ยค่ะ ก็เป็นเป็นสังฆะละเป็นสังฆะเมื่อ สิ่งที่เราไม่ทราบสิ่งที่เราไม่ทราบก็คือ ตอนตอนที่หลวงแม่ขออุปสมบทกับหลวงพ่อ ธรรมโลกเนี่ยนะคะหลวงพ่อธรรมโลกบอกว่าปีปีถัดไปปีหน้านะสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยจะมีการอุปสมบท international นานาชาตินะให้หลวงแม่รอไปอุปสมบทพร้อมๆกันกับเขาเถอะหลวงแม่ก็ ยืนยันกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่ไม่น่าต้องบวชปีนี้เพราะว่าครบสองพรรษาแล้วแต่จริงๆแล้วเงื่อนไขที่สำคัญคือหลวงย่า นะคะเราไม่สามารถที่จะทิ้งหลวงย่าไว้นานแล้วก็ เราก็ไม่ทราบนะอันนี้เราก็ไม่ทราบมาล่วงหน้าว่า เมื่อหลวงแม่บวชกลับมาหลวงแม่บวชกลับมาเดือนกุมภานะคะหลวงย่าท่านมรณภาพ มิถุนามิถุนายนเพราะฉะนั้นวัดทรงธรรมกัลยาณีเนี่ยพูดได้ว่าเป็นวัดที่มีภิกษุณีสงฆ์มีภิกษุณีอยู่ไม่ขาดไม่ขาดตั้งแต่หลวงย่าบวชนะคะเพราะเพราะว่าตอนที่ท่านจะมรณภาพเนี่ยหลวงแม่ก็ได้บวช เป็นภิกษุณีกลับมาแล้ว ท่านสิ้นวันที่ยี่สิบสี่ ทิ้งสังขารวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ ปลายเดือนนะคะวันที่สามสิบมิถุนาหรือหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยอันนี้เรานิมนต์เอาไว้ล่วงหน้าพระภิกษุณีสงฆ์ก็มาวัดเรา มันเป็นภาพที่งดงามคือหลวงย่าท่าน ทิ้งสังขารไม่ให้เราอยู่นานไม่ให้เราอยู่ในความทุกโศกคนเดียวนานนะคะทิ้งช่วงเพียงหกวันก็มีภิกษุณีสงฆ์เข้ามาแทนที่คือหนึ่งจากไปนะคะแต่กลายเป็นสังฆะเข้ามาอยู่หลวงแม่คิดว่าเป็น ถ้าหากว่าหลวงย่าท่านแพลนที่จะทิ้งสังขารในในลักษณะนั้นเนี่ยท่านก็กะช่วงว่าให้มีภิกษุณีสงฆ์เข้ามารับรับหน้าที่ในการที่จะเป็นภิกษุณีสงฆ์อยู่ในวัดนี้ตลอดพรรษาก็เป็นความงดงามเพราะว่า เราก็ต้องมาโกลาหลดูแลภิกษุณีต่างชาติดูแลอาจารย์ที่มานะคะไม่มีเวลาที่จะไปร้องไห้คร่ำครวญเสียอกเสียใจกับการจากไปของหลวงย่าแล้วก็ร่างของหลวงย่าเนี่ยอยู่กับเราตลอด อยู่กับเราตลอดเลยนะคะ เป็นโอกาสเป็นโอกาสด้วยนะคะว่าให้ภิกษุณีสงฆ์เนี่ยได้ฝึกสวด ฝึกสวดหน้าศพ คือหลวงย่าท่านจัดสรร จัดสรรเวลาให้เรา ให้เป็นเหตุในการจากไปของท่านเนี่ยให้เป็นเหตุว่าเราต้องมีสวดหน้าศพทีแรกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะสวดหน้าศพเป็นนะคะภิกษุณีที่มาจากศรีลังกาท่านก็ไม่ได้เคยสวดหน้าศพนะ ก็เราก็นิมนต์พระภิกษุนิมนต์พระภิกษุมาสวดหน้าศพนะคะ เจ็ดวันเจ็ดวันแล้วดูว่าท่านสวดอะไรอ๋อท่านสวดท่านสวดเอ่อเอ่อ เอ่อ พระอภิธรรมพระพระพระอภิธรรมเจ็ดบทนะคะก็มีตำราอยู่แล้วเราก็หัดสวดกันเวลาที่พระท่านมาสวดเนี่ยเราก็เราก็สวดมองดูเท็กซ์ตามนะคะแล้วพอต่อจากนั้นเนี่ยก็เป็นภิกษุณีสงฆ์สวดกันเองสวดหน้าศพประกาศสวดถวายหลวงย่าสวดหน้าศพเป็นการฝึกภิกษุณีสงฆ์ ทุกเย็น ก่อนที่จะ ก่อนที่จะสวดอภิธรรม เรามีการสวดปลงสังขาร บทปลงสังขารเนี่ยให้ญาติโยมสวด ให้ญาติโยมสวดนะคะ แล้วก็มีเณร ตอนนั้นมีเณรละ ญาติโยมสวดบทปลงสังขาร ซึ่งหลวงย่าแต่งเอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เพราะมากๆเลย แต่เป็นบทแหล่ค่ะ บทแหล่แล้วหลวงแม่ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าพระภิกษุณีน่ะจะสวดได้ไหม จะถือว่าเป็นการร้องเพลงหรือเปล่านะคะ แต่เพื่อกันเหนียวเราก็ไม่สวด ให้ ให้โยมสวด โยมก็จะสวดบทเนี้ยก่อนที่พระจะสวดอภิธรรม เป็นโอกาสให้ได้ฝึก โยมก็ได้ฝึกนะคะ แหล่ แหล่บทปลงสังขาร ภิกษุณีก็ได้ฝึกสวดหน้าศพนะคะ ในช่วงระหว่างวันเนี่ยนะคะ เราก็ มีการฝึกเทศค่ะ ฝึกเทศเนี่ยก็ปรากฏว่าภิกษุณีที่มาเนี่ยท่านภาษาอังกฤษท่านก็ยังไม่แข็งนะคะ อย่างท่านสันตินีเนี่ยท่านก็ ท่านก็เขียนบทที่ท่านจะพูดนะคะ เป็นภาษาของท่าน แล้วหลวงแม่เนี่ยเป็นคนส่งอีเมลไปให้ลูกศิษย์ท่านที่อินโดนีเซีย แล้วก็ลูกศิษย์ท่านที่อินโดนีเซีย แปลเป็นภาษาอังกฤษกลับมาให้ท่านเทศน์ เราก็จะเวียนกันสวดอย่างเงี้ยนะคะ มีเทศทุกเย็น มีเทศทุกเย็น แล้วก็ในชั้นเรียนน่ะ อาจารย์ก็สอน สอนวินัยนะคะ เรื่องที่ท่านสอนเนี่ย ท่านก็เอาหนังสือจากหนังสือที่พระภิกษุที่ศรีลังกาเขาสอนพระวินัยกับบรรดาพระภิกษุน่ะมาสอนเรา ซึ่งแน่นอนที่สุดเบ็ดเสร็จจากตรงนั้นน่ะมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับภิกษุณีที่เราต้องศึกษาเอง เราต้องศึกษาเอง เพราะว่าในภิกษุณีปาฏิโมกข์เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่ของพระภิกษุท่านไม่มีนะคะ แต่อาจารย์ท่านสอนตามตามตำรา ตามตำราที่ว่ากันมาว่าสอนพระภิกษุอย่างไรในศรีลังกา แล้วก็เราต้องการที่จะทำให้ครบหมดเลยตามรูปแบบของของวิถีชีวิตของพระนะคะ ออกรับบาตร ออกรับบาตรนะคะ ต้องให้ ต้องให้อาจารย์เดินนำหน้าไหม อาจารย์เดินนำหน้าไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นเส้นทางของเรานะคะ หลวงแม่ก็ต้องขอขมาท่าน ขอโอกาสให้เราได้นำนะคะ แต่เมื่อไปถึงบ้านนั้นนะ บ้านที่ก็จะใส่บาตรนะ หลวงแม่ก็จะบอกเจ้าของบ้านว่านี่เป็นอาจารย์ของหลวงแม่นะ ให้ใส่บาตรอาจารย์ก่อน แล้วถึงจะใส่บาตรหลวงแม่นะคะ แต่ละบ้านนะคะ เราจะแนะนำอย่างนั้น เราออกรับบิณฑบาตนะคะ ฝึกให้บรรดาภิกษุณีที่มาเนี่ยได้รับบิณฑบาต เพราะบางทีอยู่ประเทศท่าน ท่านอาจจะไม่ได้เดินบาตรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เรา เราอยากจะ เราอยากจะฝึกซ้อมสวดปาติโมกข์ สวดฝึกซ้อมปาติโมกข์เนี่ย อาจารย์ก็บอกว่า ต้อง ต้องมีห้ารูป อย่างน้อยที่สุดต้องมีห้ารูป เนี่ยเป็นเหตุว่าจะต้องนิมนต์ภิกษุณีที่อื่นมานะคะ และก่อนจะสวดปาติโมกข์เนี่ยต้องรับโอวาทจากพระภิกษุด้วยนะ เราก็ต้องรู้ว่าเงื่อนไขของพระภิกษุที่จะมาสอนเราได้เนี่ย ท่านต้องมี ยี่สิบ พรรษานะ ในความเป็นจริงเนี่ยนะคะ จะมีพระที่จะให้โอวาทกับภิกษุณีเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติ สิบ ข้อ สิบ ข้อ แล้ว ยี่สิบ พรรษาเนี่ยเป็นข้อสุดท้าย คือท่านต้องเป็นผู้ที่ทรงความรู้ทาง ทางธรรมวินัย และท่านไม่ใช่ว่าจะรู้แต่เฉพาะ ปาติโมกข์ของพระภิกษุท่านต้องรู้ทั้งปาติโมกข์ของพระภิกษุและของพระภิกษุณีด้วยก็จะมาสอนภิกษุณีนี่ใช่ไหมคะท่านเป็นผู้ที่ทรงธรรมทรงธรรมวินัยทรงธรรมวินัยก็คือตัวท่านเองนะเป็นคนผู้ที่รักษาวินัยไม่ใช่สอนแต่ปากแต่ว่าในชีวิตการปฏิบัติด้วยอีกข้อหนึ่งที่หลวงแม่ว่าน่ารักมาก ท่านต้องเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่มีเมตตาต่อภิกษุณีสมมุติว่าพระภิกษุรูปนี้ท่านเกลียดภิกษุณีมากเลยท่านขาดคุณสมบัติข้อนี้ขาดคุณสมบัติข้อนี้เลยนะคะว่าต้องมีเมตตาแล้วก็ต้องความรู้สึกเป็น เป็นเป็นมิตรนะคะเป็นมิตรเพราะว่าจะมาสอนภิกษุณีเปรียบเสมือนภิกษุณีก็เหมือนกับน้องสาวในการเกิดขึ้นของภิกษุณีนะคะมันเกิดขึ้นหลังภิกษุสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์เกิดขึ้นหลังภิกษุสงฆ์ห้าปีก็ต้องเป็นน้องอยู่แล้วน้องโดยพระวินัยนะคะเราก็นิมนต์พระที่มีความเมตตาต่อพระภิกษุณีมาสอนครั้งแรกเราก็ได้ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณศรีค่ะเราเรียกท่านว่าท่านเจ้าคุณศรีท่านเป็นรองเจ้าอาวาสอยู่วัดตรงกันข้ามเนี่ยนะคะท่านก็มาสอนพระวินัยเลยค่ะสอนพระวินัยในลักษณะที่ท่านสอนลูกศิษย์พระภิกษุซึ่งพระภิกษุณีก็ก็จะ happy มากพระภิกษุณีฝ่ายฝ่ายเรานะคะก็ happy มากกับการสอนของท่านท่านเองก็ happy ค่ะเพราะว่าพอท่านสอนเนี่ยหลวงแม่ก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษท่านเจ้าคุณท่านก็ท่านก็ชอบแปลเป็นภาษาอังกฤษและท่านยังเราก็จะถวายปัจจัยท่านนะคะเสร็จแล้วทีหลังท่านบอกไม่ต้องถวายปัจจัยนะขอถวายเป็น ดิกชันนารีแล้วกันไม่ใช่อะไรนะ
Talking เด็ก
Talking Dict อะ Talking Dict นะคะแบบกดและได้ยินเสียงพูดด้วยนะคะก็ท่านเองท่านก็มีความตื่นตัวกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะตกลงเรียกว่าได้ได้รับผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย พระภิกษุณีก็ได้เรียนในสิ่งที่พระภิกษุณีควรจะได้เรียนตลอดตลอดพรรษานั้นเลยนะคะเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็นอกเหนือจากภิกษุณีแล้วเนี่ยเรายังเปิดโอกาสให้ นานาชาติค่ะที่เป็นที่เป็นพุทธสาวิกา อุบาสิกาอุบาสิกาจากจากต่างประเทศนะคะที่สนใจจะบวชเนี่ยเขาก็มาอยู่กับเราในฐานะที่เป็นอุบาสิกาอยู่ตลอดพรรษามีเขมร มีเขมรซึ่งเป็นดอนชีห้ารูปนะคะแล้วก็มีพวกมาเลเซียมีน้องๆจากมาเลเซียนะคะจะเป็นวัยรุ่นรุ่นสาวสาวๆเนี่ยที่ที่เขาสนใจการบวชเพราะเขาสามารถจะมาอยู่กับเราได้ตลอดพรรษาเลย ก็ก็อบอุ่นอบอุ่นคึกคักนะคะหลวงแม่ไม่แน่ใจว่า international เนี่ยเขามาในปีหลังเพราะว่าในสองพรรษาเรานิมนต์พระภิกษุณีจากศรีลังกามาทั้งสองพรรษาเพราะว่าโดยพระวินัยเนี่ยหลวงแม่ต้องอยู่กับพระอาจารย์ สองพรรษานะคะสองพรรษาเมื่อบวชเป็นภิกษุณีแล้วเนี่ยนะคะจะต้องศึกษาอบรมพระธรรมวินัยกับครูบาอาจารย์เนี่ยสองพรรษาเราก็รักษาพระวินัยเคร่งครัดมากนะคะปีรุ่งขึ้นพรรษาปีรุ่งขึ้นนะคะก็นิมนต์พระอาจารย์อีกเพราะฉะนั้น ที่วัดเราเนี่ยเราก็เราก็ได้รับได้รับการฝึกฝนอบรม ต้องเรียกว่าค่อนข้างดีทีเดียว ค่อนข้างดีทีเดียว แต่เราบอกว่าสำหรับช่วงนั้นที่ไม่มีการฝึกฝนอบรมภิกษุณีเลยนะคะ ก็ต้องเรียกว่าเราทำดีที่สุด ทำดีที่สุดที่เราจะพึงทำได้นะคะ เอ่อ นอกจากประโยชน์ของส่วนตัวแล้วเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ของส่วนรวมด้วย ในการฝึก ฝึก เอ่อ สวดพระปาฏิโมกข์เนี่ยนะคะ ทีแรกเลยเนี่ย ท่านอาจารย์ท่าน ท่านสวด สวดเพราะ คนศรีลังกานี่เสียงดีมากๆ สวดเพราะเฉพาะบท ปราชิกกับสังฆาทิเศษนะท่านสวดเป็นทำนองยาวนะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะจบ สามร้อยสิบเอ็ด ข้อนะคะ สองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงครึ่ง พอ พอต่อมาเวลาที่เราสวดเองเนี่ยนะคะ เราจะสวดเราไม่ได้สวดเอื้อนเป็นทำนองเพราะค่ะ เราสวดเอาเร็วเอาจบนะคะ เวลาเนี้ยค่ะ เวลาเนี้ย เอ่อ พระ พระภิกษุณีของเราเนี่ยสามารถจะสวดพระปาฏิโมกข์ได้ประมาณชั่วโมงสิบนาทีค่ะ ชั่วโมงสิบนาทีเนี่ยเสร็จแล้ว เอ่อ ของ ของพระภิกษุท่าน ท่านก็จะบอกว่าของพระภิกษุท่านจะสวดกันได้ สี่สิบ นาที สี่สิบห้า นาทีอะไรเงี้ย ก็ของท่าน สองร้อย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อน้อยกว่าเรานะคะ เอ่อ ทรงจำนะคะ ทรงจำของพระภิกษุบ้านเราเนี่ยท่านเก่งท่านทรงจำของพระภิกษุณีนี่เปิดหนังสือค่ะ เปิดตำรา เปิดตำราท่องนะคะ ก็ ก็ หลวงแม่คิดว่างดงาม เพราะสมัยแต่ก่อนนะทรงจำ เพราะมันไม่ ไม่ ไม่ได้มีหนังสือตำรานะคะ คิดว่างดงามที่เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้รับการฝึกฝนให้เป็นพระภิกษุณีให้ถูกต้อง ในขณะเดียวกันเราก็มีครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่จะดูแลเรานะคะ ก็เป็นเรื่องที่งดงาม อีกเรื่องหนึ่งที่หลวงแม่อยากจะเล่าก็คือตอนที่ตั้งแต่ตอนที่เป็นเณรนะคะ ทีแรกเลยพอเป็นเณรกลับมาเนี่ยหลวงแม่มีความตระหนักรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราเป็นภิกษุณีแล้ว สถานที่ที่จะอบรมอย่างที่ว่าเนี่ยจะสวดปาฏิโมกข์จะทำอะไรเนี่ยนะคะ จะต้องภายในสีมา เพราะฉะนั้นปีแรกคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ปีที่กลับมาเลยเนี่ยหลวงแม่ก็จัดการ เอ่อ เอ่อ สมมุติสีมาโดยที่นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ของเถรวาทนะคะ มาทำพิธีให้ วัน วันนั้น เก้า รูปค่ะ และรูปที่เป็นหัวหน้าเนี่ยนะคะ คือพระภิกษุ ด็อกเตอร์ จาก เอ่อ จาก จากอินเดียค่ะ เยี่ยมหลวงแม่ และบังเอิญเป็นวันที่เราจะสวดสมมุติสีมานะคะ ท่านก็เลยเป็นผู้นำให้วิเวกนันทะค่ะ แล้วพระอาจารย์วิเวกนันทะ อยู่อินเดียก่อนหลวงแม่ แล้วก็ช่วงที่หลวงแม่ไปเรียนเนี่ย ก็ ก็รู้จักกันดีนะคะ ตอนที่พ่อไปเยี่ยม พ่อไปทัวร์อินเดียในช่วงนั้นนะคะ ก็ ก็รู้จักกันดี แล้วต่อมาเนี่ยท่านได้รับนิมนต์ไปอยู่อเมริกาค่ะ หลวงพ่อวิเวกนันทะเนี่ยเป็นหัวหน้านำในการ ในการสมมุติสีมาที่วัดเรานะคะ อันนี้เพื่อ เตรียมเตรียมการว่าเมื่อเราเป็นภิกษุณีเนี่ยเราจะมีอาคารที่มีสีมาสมมติสีมาเรียบร้อยถูกต้องให้เราทำพิธีสงฆ์ได้อย่างถูกต้องค่ะนี่เป็นเงื่อนไขที่เวลาที่พระภิกษุณีมานะคะท่านก็จะมีความพร้อมท่านมีความพร้อมและช่วงนั้นน่ะก็เป็นช่วงของการเอ่อเข้มข้นหรือไม่ต้องเรียกว่าเข้มข้นนะคะ active มากๆเลยแล้วพอออกพรรษาแล้วเนี่ยพอออกพรรษาแล้วเหมือนกับจะเป็นการขอบคุณท่านนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าท่านมาจากนานาชาติแต่ว่าอยู่แต่วัดทรงธรรมกัลยาณีนะคะก็จัดทัวร์จัดทัวร์ เช่ารถทัวร์นะคะขึ้นไปเชียงใหม่แล้วก็ on the way เนี่ยนะคะก็หยุดให้ท่านได้ชมสถานที่ต่างๆขึ้นไปถึงเชียงใหม่ไปไหว้พระธาตุที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็นำท่านกลับมาก่อนที่จะส่งกลับแต่ละประเทศของท่านต้องอยู่ ท่านต้องอยู่ถวายกฐินกับเราด้วยท่านก็มีโอกาสได้สอน การรับกฐินทำยังไงนะคะการ สมมุติผ้าทำยังไงผ้าที่จะมอบให้กรานกฐินค่ะกรานกฐินเนี่ยทำยังไงตกลงเราได้เรียนรู้เรียนรู้ เงื่อนไขขั้นตอนของการบวชของการเป็นภิกษุณีอย่างสมบูรณ์ค่ะ ประมาณนั้นค่ะมีคำถามอะไรเกี่ยวเนื่องกับกับตรงนี้ค่ะถามได้
เราจัดจัดการหลังจากพอหลวงแม่เป็นโครงการสองปีที่อยู่กุปชาใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าหลวงแม่ไม่ต้องอยู่กุปชาแล้วยังมีการนิมนต์ท่านอื่นมาเข้าพรรษาที่นี่อีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ พอเข้าพรรษาเนี่ยนะคะจะเปิดจากนั้นแล้วก็กลายเป็นกลายเป็น
เป็นพระ
International Monastic Training นะคะเป็นการฝึกเป็นการให้การฝึกอบรมกับนักบวช นักบวชผู้หญิงนะคะต่อเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะคะเราเราจะจัดทุกตอนแรกนะอยากจะจัดในพรรษาแต่ปรากฏว่าในพรรษาเนี่ยจะยากลำบากตรงเรื่องวีซ่าค่ะเพราะว่าสำหรับประเทศ ศรีลังกากับอินเดียเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขวีซ่าที่ เข้มข้นมากกว่าประเทศอื่นเมื่อ ขอวีซ่ามาสามเดือนพอหมดวีซ่าสามเดือนเนี่ยยังไม่ได้ทอดกฐินท่านก็ต้องอยู่ทอดกฐินกับเราก่อนใช่ไหมคะมันก็ต้องเป็นเลยไปเป็นสี่เดือนปรากฏว่าเมื่อหมดวีซ่าสามเดือนน่ะท่านจะขอต่อได้เพียงอาทิตย์เดียวแต่นี้ที่เหลือเนี่ยนะคะเราจะส่งท่านกลับก็ไม่ได้ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ถูกปรับต้องยอมถูกปรับ หัวละสองร้อยบาทต่อวันจนกว่าจะถึงวันที่เราจะซื้อตั๋วส่งกลับอะค่ะก็เลยเป็นที่มาว่า ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย จัดจัดอบรมช่วงเข้าพรรษาเนี่ยลำบากเราก็เลยจัดก่อนพรรษาจัดเดือนหนึ่งก่อนพรรษาเพื่อให้ท่านมาฝึกอบรมกับเราและท่านสามารถจะกลับไป เข้าพรรษาที่วัดบ้านท่านนะคะและตอนนี้เหลือเหลือครึ่งเดือนครึ่งเดือนนะคะครึ่งเดือนก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าของมิถุนายนทุกปีค่ะเรายังจัดอบรม เรื่องเรื่องชีวิตชีวิตนักบวชอะค่ะชีวิตนักบวชยังจัดให้เขาอยู่สิบห้าวันค่ะ
คือเป็นทั้งภาคภาษาไทยทั้งภาคภาษาอังกฤษไหมคะ
สอนภาษาอังกฤษแล้วก็แปลค่ะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นนานาชาตินะคะเป็นนานาชาติมาเนี่ยมีอยู่ปีหนึ่งนานาชาติตั้ง หกเจ็ด ประเทศนะคะสำหรับชาติที่ไม่ต้องแปลก็ฟังรู้เรื่องเลยสำหรับชาติที่ต้องแปลอย่างเช่นเขมรน่ะเราก็ต้องจ้างจ้างคนแปลนะถ้าเป็นถ้าเป็นเวียดนามเนี่ยท่านก็จะส่งกลุ่มเวียดนามมาแล้วก็มีคนแปลของท่านเองนะคะกลุ่มอินเดียเนี่ยก็จะมีคนแปลของอินเดียพูด พูดภาษาอังกฤษนะคะแปลเป็นภาษามาราธีกลุ่มนั้นท่านมาจากมาจาก ส่วนของประเทศอินเดียที่เขาพูดภาษามาราธีกันค่ะก็ เวลาที่จัดอบรมเป็นอินเตอร์เนี่ยนะคะจัดอบรมนานาชาติเนี่ยมันจะมีเงื่อนเงื่อนของภาษาที่เข้ามาทำให้เราต้องปรับตัวแต่สำหรับคนสอนนะหลวงแม่จะชอบสอนมีการแปลเพราะว่าไม่เหนื่อยมันเป็นโอกาสให้เราได้หยุดนะคะหยุดให้เขาแปลเนี่ยเราก็ไม่เหนื่อยค่ะ ก็เป็นการปรับตัวทั้งสองฝ่ายค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ การอบรมการอบรมการฝึกฝนอบรมในแง่ของ เตรียมเตรียมความพร้อมให้กับนักบวชสตรีเนี่ยนะคะหลวงแม่คิดว่าสำคัญแล้วยังมีอยู่ยังพยายามจัดให้อยู่ค่ะ ค่ะพอสมควรกับเวลานะคะเราจะได้คุยกันคราวหน้า ต่อไปหลวงพี่ท่านจะหา หาคำถามมาถามหลวงแม่ต่อจากคราวนี้นะคะก็ขอเจริญพรค่ะ
නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. සම්මජ්ජනී පදීපෝච උදකං ආසනේන.